ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็อยู่ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาตามเลขลาวครับพี่น้องเนาะ มาตามเลขลาวอยู่ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เนาะขออนุญาตเจ้าของพื้นที่มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขลาว ให้ FC หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะพอดีว่า พี่น้องหรือ FC บ่าวเชียงคานบางท่านมันก็โทรมาเนาะ โทรมาหาบ่าวเชียงคานว่าให้มาตามลาวให้แหน่อยู่ที่ศาลปู่ขาวเพิ่นว่าครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยต้องมาตามลาว ให้ FC หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะอยู่ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้อง เพราะว่า FC เพิ่น บางท่านมันโทรมาหาเนาะเพิ่นว่าให้มาตามลาวให้แหน่บ่าวเชียงคานอยู่ที่ศาลปู่ขาวเพิ่นว่าให้เอาธูปมาจุดเอาก็ได้เพิ่นว่า ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลย มาตามครับพี่น้องก็เลยเอาธูปมานำเนาะ ก็สิมาตามลาวเด้อพี่น้องมื้อนี้ตามลาวให้ FC หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะบางท่านมันก็โทรมา บางท่านเพิ่นก็เมนมาว่าให้มาตามเนาะผมเองบ่าวเชียงคานก็สิมาตามลาวให้ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันพุธพอดีเนาะ วันพุธพอดี ครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองก็สิมาตามลาวให้ ตามที่พี่น้องโทรหาเนาะตามที่พี่น้องเม่นบอกให้มาตามให้ตอนนี้ก็สิ ตามให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมเองบ่าวเชียงคานก็สิจุดธูปเนาะจุดธูปขอปู่ขาวเพิ่น ขอเลขลาวต่างประเทศเนาะมื้อนี้พี่น้องเฮาก็มาตามด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้ก็อยู่ที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องมาตามลาวเนาะมื้อนี้ พอดีมี FC บางท่าน เพิ่นโทรมาบางท่านก็เมนมาบอกว่าให้มาตามลาวให้เนาะผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาตามให้ครับพี่น้อง อยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะก็ขออนุญาต เจ้าของพื้นที่เนาะมื้อนี้ ผมเองบ่าวเชียงคานก็คือว่าบอกง่ายๆคือ FC เพิ่น โทรมาหาเนาะให้มาตามลาว อยู่ที่ศาลปู่ขาวให้แหน่เพิ่นว่า FC เพิ่นโทรมาหาผม ผมก็เลยต้องมาตามให้เนาะ เพิ่นว่าให้เอาธูปมาจุดก็ได้บ่าวเชียงคาน เพิ่นว่าผมก็ต้องมาครับพี่น้องเนาะเพื่อ FC หรือพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิป ก็เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณได้พี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ พี่น้องเฮา ก็มาตามลาวด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะของบ่าวเชียงคาน มื้อนี้พอดี FC มันบอก โทรหาให้มาตามลาวผมเองก็มาตามลาวให้เนาะ เดี๋ยวผมเองก็สิจุดธูปเก้าดอกเนาะเพื่อบอกกล่าวปู่ขาวก่อน ว่ามื้อนี้มาขอลาวเนาะมาขอลาวพัฒนาต่างประเทศครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้องเนาะทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เอฟซีก็โทรมาหลายครับ ให้มาตามลาวให้กับปู่ขาวเนาะ โทรมาหา ให้มาตาม มื้อนี้ผมเองก็มาตามให้แล้วเด้อพี่น้อง เข้าบ่เข้าบ่ฮู้ เราก็มาตามด้วยกันเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้อยู่ที่หน้าปู่ขาวเนาะพี่น้อง พี่น้องก็อธิษฐานเอาเด้อ เผื่อมีโชคมีชัยในเพิ่นเนาะ เผื่อมีโชคมีลาภเนาะ ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็จุดธูปไปแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งธูปด้วยกันครับพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นตัวใดครับพี่น้อง ธูป เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาตามเลขลาวให้เอฟซีหรือพี่น้องบ่าวเชียงคานทุกคนเด้อ มื้อนี้พอดีมีพี่น้องเอฟซีมันโทรมาบอกเนาะ ให้มาตามลาวให้แหน่เพิ่นว่า ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาตามให้ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีหรือพี่น้องคือเก่าเนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตามลาวครับพี่น้อง ธูปจุดแล้วครับพี่น้อง เป็นเลขหยังเนาะ เลข 7 บ่พี่น้องว่า ไหม้ไวเติบครับพี่น้องเนาะ เป็นธูปไอ้ไข่ครับพี่น้อง สาธุเด้อปู่ขาว มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเลขต่างประเทศเนาะ หรือเลขลาวพัฒนาเนาะ มื้อนี้ก็มาขอให้เอฟซีหรือพี่น้องเฮา เพราะว่าพี่น้องเพิ่นโทรหาปู่ให้มาขอให้ ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาขอให้ปังๆ เด้อปู่ เลขมื้อนี้ เลขที่ผมขอไปมื้อนี้ให้มันออกมาแลงเด้อปู่ ออกมาแลงเลย มื้อนี้วันพุธปู่ เอฟซีหรือพี่น้องเพิ่นเลยให้มาขอเลขปู่ ว่าปู่มีหูแก้วตาทิพย์ เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชเนาะ ซอยลูกซอยหลานร่ำรวยกันหลายคนแล้วปู่ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบารมีเด้อ เลขที่ขอมื้อนี้ให้ออกตรงๆ เลยเด้อปู่ สามตัวเลยเด้อ มื้อนี้ลาวพัฒนา เอฟซีบ่าวเชียงคาน มื้อนี้ผมเองก็มาตามให้แล้วเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเชียงคานนำแน่ล่ะ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเฮา ผมเองก็มีหน้าที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ 7 มาแล้วพี่น้อง น่าจะเป็น 7 แน่นอนครับเนาะ 7 มาแล้วเด้อพี่น้อง น่าจะเป็นเลข 7 แล้วพี่น้อง ก็รอลุ้นตัวที่สองด้วยกันเนาะ ว่าจะเป็นเลขหยัง ตัวที่สองโผล่มาแล้วพี่น้อง เห็นหัวน้อยๆ เนาะ เห็นหัวน้อยๆ ครับพี่น้อง ตัวที่สองโผล่แล้ว เป็นตัวใดเนาะ แต่ข้างบนเนี่ยเลข 7 แน่นอนพี่น้อง เลข 7 เนาะ แต่เบิ่งแล้วน่าจะเป็นเลข 4 ตัวที่สองพี่น้อง หรือเลข 1 มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นเลขหยัง น่าจะเป็น 74 พี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้อง แม่น 74 บ่พี่น้อง 74 ครับพี่น้อง แม่นบ่ ตามสายตาของบ่าวเชียงคานก็ว่า 4 แล้วพี่น้องเนาะ 74 ครับพี่น้องเฮา มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตาม ลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องอยู่ที่ศาลปู่ขาวเด้อพี่น้อง เพราะว่า FC บางท่านเพิ่นให้มาตามให้เนาะ เพิ่นโทรมาบอก ผมเองบ่าวเสือก็เลยมาตามให้ครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเนาะ อยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะมื้อนี้ ตาม ลาวต่างประเทศครับพี่น้อง 74ครับพี่น้องเราก็รอลุ้นตัวที่3นำกันเนาะ74แล้วเด้อพี่น้อง74แล้วตัวล่างเป็นจังไดพี่น้องเนาะบ่ชัดเท่าใดเลยกลมๆอยู่ แต่ว่าเป็นอีหยังบ่ฮู้74หยังน้อนี่เนาะ พี่น้องเฮา74อะไรเนาะ มารอลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าจะเป็นเลขหยังเนาะ เสกขอมื้อนี้ให้3ออก3ตัวเลยเด้อมื้อแลงปู่ออกตรงๆเลยเด้อ ออกลาวมื้อแลงตรงๆเลยเด้อปู่ เป็นเลขอิหยังพี่น้องว่า เพราะว่ามันดำบ่ครบเนาะ ดำเป็นจังไดดำขาดไปครึ่งหนึ่ง ดำขาดไปครึ่งหนึ่งเลยยังวะ เอามาลุ้นด้วยกันว่าจะเป็นเลขหยังพี่น้อง ให้ไหมเมิดก่อนเนาะหรือเป็นใจแค่2ตัวบ่ ให้74เนี่ยบ่ ตัวล่างตัดออกไป เป็นจังไดเนาะตัวล่างบ่ชัดเลยพี่น้อง ตัวล่างไม่ชัดเลยตัวล่างบ่ชัดเลยพี่น้อง เข้ากล้องได้ก็บ่ชัดเนาะเป็นขาดไป พี่น้องขาดไปเลยกลมๆว่ากลมก็ขาดออกไปซื่อๆเลย หรือปู่เพิ่นใส่แค่74บ่ พี่น้องเฮา ขาดไปซื่อๆพี่น้อง ตัวที่3ตัวที่3เห็นกลมน้อยๆเด้อพี่น้อง เห็นกลมน้อยเดียว ว่าตามเบิ่งมันจะได้บอกว่าถือกันครับพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งเอาไผเอามันเด้อพี่น้องเบิ่งเอาไผเอามันครับตัวที่3แต่ว่า74เนี่ยชัดดีเนาะพี่น้องเนาะ74เนี่ยชัดดี หรือปู่เพิ่นใส่แค่74เลข2ตัวว่า ตัว3ก็เบิ่งเอาไผเอามันครับพี่น้องว่าเป็นอีหยังเนาะ ตัวที่3 แต่ว่า 74 น่ะชัดดีครับพี่น้อง แต่ตัวที่สามที่ แต่เบิ่งมันไหม้หมดก่อนเนาะ ว่าสิเป็นหยัง เอ้า มีขีดหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ขีดบ่ จุดดำๆ กลางๆ อีก เอ๊ะ เป็นจั่งใดเนาะ เอ้า พี่น้องเฮา สรุปเลข 74 เนาะ ตัวล่างบ่ฮู้ครับพี่น้อง ตามผมเดาก็น่าจะ 749 เนาะ ตัวล่างน่าจะเป็น 749 ตามว่าเด้ 749 บ่ ธูปแตกอีกต่างหากครับพี่น้อง เพราะว่าเลขล่างมันบ่ชัดเนาะ เลขล่างบ่ชัดก็เบิ่งเอาไผเอามันเด้อพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมครับผม ผมเองขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ